สำหรับพิธีกรรมงานบุญในครั้งนี้ มีสาธุชนทั้งชาวไทย ชาวท้องถิ่น ศรีลังกา จีน และมาเลเซีย มาร่วมกิจกรรมงานบุญ โดยท่านประธานสงฆ์ได้เมตตานำบูชาพระรัตนตรัย สวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร และได้ร่วมกันปฏิบัติธรรม เพื่อกลั่นใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีตัวแทนนำกล่าวคือ กัลยาณมิตรณัฐดนัย จันทเสน และกัลยาณมิตรพรชนก แอนเดอร์สัน ในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ได้กล่าวสัมโมทนียกถา และให้พรเพื่อความเป็นสิริมงคล แก่ผู้มาร่วมงานบุญทุกท่าน จากนั้นคณะสงฆ์ก็ได้แปรแถวรับบิณฑบาตจากสาธุชน เพื่อเป็นการสืบสานวัฒนธรรมชาวพุทธ นอกจากนี้ยังได้ร่วมกันถวายภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์ด้วยความปลาบปลื้มปิติในบุญกันทุกคน เพราะการให้ทานไม่ใช่เพียงให้วัตถุ แต่เป็นการฝึกจิตให้รู้จักสละและรู้จักเมตตา ยิ่งให้ด้วยศรัทธาจะทำให้จิตเบิกบานนำไปสู่ความสงบสุข ส่วนช่วงบ่ายเริ่มต้นด้วยการสั่งสมบุญสร้างบารมีในพิธีทอดผ้าป่าบำรุงวัด โดยคณะเจ้าภาพและสาธุชนได้ตั้งริ้วขบวนอัญเชิญผ้าป่าเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี ก่อนที่จะได้ร่วมกันกลั่นจิตกลั่นใจให้ใสด้วยการปฏิบัติธรรม รองรับบุญใหญ่ในพิธีทอดผ้าป่า โดยมีกัลยาณมิตรเบญจวรรณ สอนชัย และกัลยาณมิตรพรชนกแอนเดอร์สัน เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ในการนี้ตัวแทนคณะสงฆ์ก็ได้พิจารณาผ้าป่า จากนั้นเมื่อถึงเวลาสว่าง เวลาธรรมกาย ทั่วโลก คณะสงฆ์และสาธุชนก็ได้ร่วมกันปฏิบัติธรรม บูชาข้าวพระ พร้อมกับศูนย์กลางพิธีณวัดพระธรรมกาย ผ่านสัญญาณถ่ายทอดสดจากสถานี จี บี เอ็น ซึ่งทุกท่านต่างก็ปลื้มปิติเป็นอย่างมาก ที่ได้มาสั่งสมบุญร่วมกันในครั้งนี้ เพราะทราบดีว่าอานิสงส์ของการบูชาข้าวพระนั้นทำให้เราถึงพร้อมด้วยสมบัติทั้งสาม คือ รูปสมบัติ ทรัพย์สมบัติ และคุณสมบัติ ซึ่งเป็นอุปกรณ์ในการสร้างบารมีอย่างสำคัญ จนกระทั่งไปถึงที่สุดแห่งธรรม